สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมานี่เลยครับ แยกบอนหูช้างด่างขาวนะครับ โอ้โห
โห ดูราก
นี่ครับสภาพรากของเขาอลังการมากนะครับ
<laughs> แน่นมาก
แน่นมากถึงขั้นกับดินไม่ร่วงไม่หล่นเลยนะครับ เกาะไว้อย่างดีนะครับ วันนี้เราจะแยกด้วยวิธี แบบแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ คือตอนนี้เรานับดูก่อนนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต้น ตอนนี้มีลูกอยู่เจ็ดต้นนะ บางต้นก็แยกได้ บางต้นก็ไม่แยกได้นะ ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเรามาตามกันดูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะแยกต้นนี้ก่อน ต้นลูกที่โตที่สุดนะฮะ เกือบเท่าต้นแม่ละนะครับ ต้นนี้นะฮะ เกือบเท่าต้นแม่แล้วก็ใช้วิธีการคุ้ยดินนะครับ หน้าดินแบบนี้แหละนะครับ เพื่อที่จะเอาให้แบบให้ความเสียหายเกิดกับแม่เขาน้อยที่สุดนะ เราไม่ไม่ฉีดน้ำละนะครับ จะคุ้ยแบบนี้แหละ ค่อยๆคุ้ยไปนะครับ ค่อยๆทำไป เออ เดี๋ยวเราฉีดน้ำดีกว่า
อุ๊ยอุ๊ยไข่
นะ เดี๋ยวเราฉีดน้ำแป๊บหนึ่ง อ่ะ ก็คือว่าที่ต้องเอาน้ำฉีดก็คือเมื่อกี้เขาแห้งเกินไปนะ Mister M ก็เลยเอาน้ำฉีดนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันมันมีความชุ่มชื่นอยู่บ้าง ค่อยๆคุ้ย ค่อยๆเขี่ยไปนะครับนี่นะครับ เขาก็จะมีไข่หน้าดินอะไรประมาณอย่างนี้นะ ไข่เล็กๆตัวแต่ไข่ใบนี้น่าจะฝ่อไปแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันแห้งเหี่ยวเหลือเกิน ก็วิธีการแบบนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะไม่ได้สูญเสียตัวไข่เขาเลยนะครับ ถ้าเขาหักหรืออะไรติดมือออกไปมันก็จะตกอยู่ในกระถางในใบใบนี้แหละนะคลิปนี้ยาวแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันมีหลายต้นนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ไข่เขานะครับ ก็มีน่าจะมีหลายใบอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยแยกนะ ต้นนี้มีอายุอยู่ประมาณสัก เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะห้าเดือนได้นะครับ ไข่หลุดแล้วครับ หลุดไปตรงไหนอะ
ข้างล่างเลย เมื่อกี้อะตอนที่เขี่ย
เมื่อกี้เขี่ยแรงไปนิดนึง อ่า นี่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 ไข่ครับ ใบเล็กกระจิตนิดเดียวมากนะครับ ไข่ใบเล็กมากนะครับ เพราะว่าต้นแม่เขายังเป็น เป็นต้นแม่ยังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่ไม่โตมาก แต่เพียงแต่ว่าเขาให้ลูกเยอะ ลูกดก เดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยคุยคุยเขี่ยกันไป นี่แบบนี้แหละ อาจจะใช้เวลาจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าอยากให้พี่เพื่อนๆทุกคนได้ได้เห็นเนาะว่าเราทำยังไงกันบ้างนะครับ คือตัดไปตัดมาเดี๋ยวจะว่าไม่ไม่เห็นครบอะไรเงี้ย เราก็จะเอาแบบเต็มๆกันเลยว่าทำอะไรกับเขาบ้างนะครับสำหรับต้นนี้ อ่าได้ไข่มาอีกแล้ว แต่ไข่ใบเล็กเหลือเกินนะครับนี่ฮะไข่ใบเล็กมากนะครับ ค่อนข้างจะเล็กเลยทีเดียวนะครับไข่ใบใหญ่ เอาละนะนี่ครับ นิมิตหมายที่ดีเริ่มมาแล้วครับนี่นะครับไข่ใบใหญ่ขึ้นอ่าถ้าขนาดเนี้ย คือมีลุ้นเลยแหละคือเวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้นใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าไข่ใบเล็กลูกเกิดมามันก็เล็กตามไข่นะแล้วเราค่อยๆเลี้ยงกันไป นะครับค่อยๆเลี้ยง นี่ครับนี่ก็ไข่ใบเล็กเห็นไหม โอ้โห ถือว่า เราไม่ได้รื้อเลยเนาะเราไม่เคยรื้อเลยนะครับสี่เดือนที่เลี้ยงเข้ามานะครับ เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ พัฒนาการเขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราเลยว่าเออปล่อยให้เขาเลี้ยงกันไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่ในกระถางใบเล็กนะเนี่ยกระถางใบสิบ สิบสองนิ้วเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกระถางใบสิบหกนิ้ว ค่อนข้างจะ ทำได้ยากเหมือนกันเพราะว่ารากเขาแน่นมากนะครับรากเขาแน่นมากซึ่งระยะเวลา สี่เดือนนะกับการเราปล่อยลูกเขาเลี้ยงเขาแบบนี้นะ นี่ครับนี่อีกหนึ่งใบนะใบเล็กมากนะไม่ไม่ ลุ้นว่าจะเพาะขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ต้นเขาค่อนข้างจะเล็กนะครับ หลังจากที่ Mister M หยุดอัดไปแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อเอาดินออกนะครับตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้นแรกเราจะแยกออกมาเลยนะครับเป็นต้นใหญ่คือต้นนี้นะต้นนี้เลยนะครับ เราก็ใช้วิธี บินะครับเพื่อนๆ
ได้ไหม
เดี๋ยวนะครับ อือหือเขาสอดไส้กันมานะครับเดี๋ยว ต้นนี้ยังออกไม่ได้ต้องเอาต้นนี้ออกก่อน นะต้องเอาต้นต้นนี้ออกก่อนต้นเล็กนี้ออกก่อนเนี่ย
มันจะห่อนเกินนะ
โอเคครับ ได้มาละแต่ บอกได้เลยว่ารากเขา เกาะเกี่ยวเลี้ยวรถมากนี่ ต้นแรกของเรา ออกมาแล้วนะครับ
เขียวแล้ว
อ้าวต้นนี้ ด่างน้อยมากเลยนะครับด่างน้อยมาก ก็ไม่เป็นไรครับมันต้องมีคำว่าลุ้นกันบ้าง ต่อไปมาดูต้นต่อไป ต้นใหญ่ออกได้ยังคราวนี้ อืมต้นใหญ่มาแล้วครับ โอ้
อื้อหือรากแน่นเกิน
รากหนาแน่นมากนะครับ
เฮ้ยใบน่าจะช่ำแล้ว
นี่ครับดูไข่เขา สุดๆ ลากเกี่ยวกันสุดๆตอนนี้ เจ้าของเข้ามาแล้ว
ถูกไหมนะ
แต่เจ้าของเขาไม่ได้สนใจต้นไม้นะครับ เอาขนมมาอีกแล้ว
แพ็กเกจสวยงาม สวยงามอ่ะ
เอา เอาเอา มา ต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับที่เป็นลูกของเขาแต่บอกได้เลยว่าใหญ่มากนะครับก็ประมาณสองนิ้วเลยทีเดียวนะครับแต่จุดจริงๆที่มันติดกับต้นแม่มีนิดเดียวเห็นไหมครับเนาะ มีนิดเดียวเองแล้วเขาก็โตของเขาเองนะครับขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ดูครับไข่ จี๊ดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแม่เขายังเล็กนะครับแม่เขายังเล็กแม่เขายังเป็นสาวอยู่นะครับ นี่ต้นนี้ออกมาแล้วนะครับ
เทรนต้นนั้นฮักเหมือนกันนะข้าง
อ่ะต่อไปครับมาดูเรื่อยๆคือ ต้นนี้ Mister M ไม่อยากเอาออกเลยนะครับเพราะว่าก้านเขาด่างมากนะครับแต่เราก็จะลองดูแล้วก็เราจะไปทดสอบในเรื่องของการปลูกการชำนะครับ ว่า เขาจะไปได้ไกลไหมนะครับ เห็นนะครับ ค่อนข้างจะต้องหาหาตรงบริเวณเง่าเขาให้เจอนะครับที่เขาเกาะกับต้นแม่ไว้ เพื่อที่เวลาเรา ตัดหรือเราแยกออกมาเนี่ยมันจะได้ ได้ปลอดภัยและได้ง่ายกว่านะ ตอนนี้วิธีการรื้อก็กลับมาใช้วิธีการแบบเดิมเพราะว่า รากเขาหนาแน่นมากนะครับจำเป็นจะต้องเอาดินออกทั้งหมดนะครับตอนแรกว่าจะแยก ให้แบบให้ดินเขาออกแต่ออกน้อยที่สุดแต่ตอนนี้คงไม่ได้แล้วแหละนะครับ นะ คุยไปก็ได้ไข่เรื่อยๆนะพี่เพื่อนได้ไข่มาเรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าไข่เขาใบเล็กนะครับใบมันไม่ไม่โตนะครับ ใบเล็กมากแล้วก็มีบางบางใบก็โตปกตินะไม่โตมาก คือไม่ไม่เหมือนช้างเหลืองเนาะเมื่อก่อนเรารื้อช้างเหลืองเนี่ยไข่ช้างเหลืองจะโตมากเลยนะครับแต่ตอนนี้คือ โตปกติใบปกตินะไม่โตมาก อ่า ถือว่า ยากนะครับ ยาก เพราะว่าเราเราปล่อยให้เขาอายุนานเกินไป
อื้อหือนี่ขาวเลย
ต้นนี้นี่ Mister M ให้ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ ก็คือว่าโอกาสรอดแค่ สามสิบ โอกาสที่จะตายก็น่าจะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เลยนะครับ แต่ก็ต้องแยกออกมาเพราะว่าเดี๋ยวเขาโตไปเรื่อยๆรากเขาจะพันแม่เขานะครับ ถ้ารอดก็สวยงาม ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มีอีกหลายต้นอยู่ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับ เพราะว่า พูดถึงในอัตรา เมื่อก่อนแล้วกับปัจจุบันมัน มันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเสียดายราคาเนาะ แต่เราก็พยายามที่จะเก็บไว้ทุกต้นทุกขนาด เพราะตอนนี้แม่เขาก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ แม่เขา นะครับ ตรงนี้ต้องใช้มีดนะครับ เดี๋ยวแม่จะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูไข่เขานะครับ ใบเล็กที่สุดนะ ใบเล็กที่สุดเลย ครับ ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ ไปไหนละ ไข่ใบเล็ก มาได้อีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปอนุบาลเอา ไข่ใบเล็กที่สุดไปไหนละ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะครับ เล็กกระจิ๋วหลิวมากเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> เล็กกว่าหัวไม้ขีดไฟอีกนะครับพี่เพื่อน ไม่รู้ว่าจะ รอดไหมนะครับ อ่า ต่อไปไล่ไปทีละต้นนะครับ อันนี้แม่แม่อายุประมาณถ้ารวมชำรวมแยกมาก็น่าจะประมาณหกเดือนเนาะ น่าจะรวมประมาณหกเดือนได้นะครับ อ่า โอ้ เขาแบบออกใต้เลยนะครับ ออกใต้เง่าของแม่เขาเลย เพราะว่าเมื่อก่อนแม่เขาต้นเล็กเนาะ มันก็เลยไปออกด้านด้านท้ายมาเยอะเลยนะครับ อืม นี่ครับ อีกหนึ่งต้น โอ้โห เห็นไหมฮะ ดูจากตรงเนี้ยนะครับ คือเง่าเขาไหลออกมาเพื่อจะแทงยอดขึ้นมานะ ใช้ความยาวยาวมากนะครับ คือแล้วก็อีกอย่างคือใช้ความพยายามสูงมากกว่าจะได้เป็นต้นแบบนี้ อืม อะไรอะไร อ่า คือตอนนี้แยกไปด้วยพิจารณาไปด้วยเลยนะครับว่าอันไหนจะเก็บอันไหนจะไม่เก็บอะไรเงี้ยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ตรงไหนเง่า เง่าอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ เนี่ย นี่นี่อีกหนึ่งต้นอันนี้ก็ให้ห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะครับใบล่าสุดมาเผือกแบบนี้นะอันนี้ต้นนี้ให้ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน อ่าเหลืออีกหนึ่งต้นนะครับ เหลืออีกหนึ่ง อืม
แต่เหง้าใหญ่ทุกต้นเลยค่ะ
เง่าใหญ่ทุกต้นนะครับนี่ครับต้นนี้ก็ให้ห้าสิบห้าสิบนะครับ ดูครับมีไข่ติดมาด้วยหนึ่งฟองครับ อ่าที่เหลือตอนนี้ก็ เอ่อ เหลือตรงนี้นะครับ เห็นไหมหนึ่งหน่อกำลังจะขึ้นมานะครับซึ่งยังไม่มีใบนะครับบริเวณตรงนี้และที่สำคัญก็ยังมีแตกตา อยู่มาอีกหลายหลายตาเลยนะครับซึ่งพร้อมที่กำลังจะเจริญเติบโต เพราะต้นไม้เขาค่อนข้างที่จะมีลูกเขาหลายต้นใช่ไหมลูกได้ประมาณกี่ต้นนี่เจ็ดต้น ก็ตาเขาบางตาเขาก็ยังยังไม่โผล่นะครับมันก็เลยว่าเป็นเหตุผลว่า อ่าบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะเลี้ยงต้นที่เขาโตขึ้นก่อนนะตาก็ยังไม่โผล่เห็นไหมตรงนี้มีอีกต้นหนึ่ง นะครับ เนี่ยเห็นไหมเออ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว เราลงมาปลูกลงมือปลูกกันเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับก็เมื่อกี้Mister M ว่าจะมาปลูกกันใช่ไหมครับก็ตอนนี้ เวลามันน่าจะเกินแล้วพอดีแม่ค้าเขาบอกว่าไม่ต้องปลูกแล้วก็จบจบคลิปสรุปเลยอ่าโอเคครับสรุปกันก่อนนะครับตอนนี้เราได้ต้นใหญ่นะครับมาหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ได้เขียว มาหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ได้ลูก ที่เป็น ห้าสิบห้าสิบมาอีกนะครับ ห้าต้น นะรวมเป็นเจ็ดต้นนะครับสำหรับหน่อเขาที่ได้ในวันนี้นะเป็นเจ็ดต้นกับต้นแม่อีกหนึ่งต้นนะฮะ แล้วก็ไข่ ไข่ประมาณสักเอ่อ เกือบยี่สิบได้นะครับไข่เขาเกือบยี่สิบได้แต่ไข่ใบเล็กครับเท่าหัวไม้ขีดไฟ ส่วนใบใหญ่ปกติเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักห้าใบเองนะครับก็ถือว่าแม่ แม่ช้างขาวต้นนี้เขายังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าหลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางปุ๊บนะครับเพิ่มดินเติมสารอาหารเข้าไปก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสักสามเดือนพอคราวนี้เราอาจจะต้องสามเดือนหรือทีนึงนะครับ ก็ตอนนี้มันเดือน สิงหาใช่ไหมกันยาตุลาพฤศจิกานะครับ ประมาณพฤศจิกาเดี๋ยวเรามาลื้อกันอีกครั้งหนึ่งเรามาดูพัฒนาการเขาอีกครั้งหนึ่งว่า หูช้างด่างขาวต้นนี้จะให้ลูกมาอีกกี่ต้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราลื้อออกมาเนี่ยจะได้ไข่อีกกี่ใบนะครับ เอาละครับ ก็วันนี้พาพี่ๆเพื่อนมาดูวิธีการลื้อนะครับ ก็อาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะ ตามสไตล์ Mister M ก็คือทำแบบนี้แหละ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดูจากช้างเหลืองข้างหลังก็เจริญเติบโตดีเห็นไหมสวยงาม เป็นส่วนหนึ่งที่คอยมาดูแลให้กับต้นไม้ให้กับพี่เล็กเขานะครับ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาทุกคนมาแยกลูกหูช้างด่างขาวนะครับ แม่ยังสาว ห้า เดือน หก เดือนกับลูกอีก เจ็ด ต้นครับ ลาไปก่อนนะครับ